ดราม่าโรงพยาบาลงดรับรักษาคนกัมพูชา จากใจคุณหมอด่านหน้ายืนยัน ยังคงยึดตามหลักจรรยาบรรณไม่ว่าชาวบ้านฝั่งไหนก็เต็มใจรักษา แต่สำหรับทหารกัมพูชา บอกตรงๆทำใจรักษายาก เพราะคนเหล่านั้นรบแบบไม่มีมนุษยธรรม ควรรักษาคนกัมพูชาไหม คือประเด็นร้อนๆที่ถกเถียงกันในสังคมไทยอยู่พักใหญ่ๆ หลังการออกมาประกาศจากโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ โรงพยาบาลประจำจังหวัดอุบล ขอยกเลิกบริการล่ามแปลภาษาเขมรภายในโรงพยาบาล จากที่เคยอำนวยความสะดวกมาโดยตลอด และของงดรับผู้ป่วยกัมพูชารายใหม่ ส่วนคนที่ยังพักรักษาตัวอยู่ให้จัดพื้นที่ใหม่เป็นบริเวณเฉพาะแยกออกไป ส่งผลให้เกิดดราม่าหนักเกิดขึ้น เพราะมีฝ้าที่มองว่าอาจเข้าข่ายละเมิดหลักมนุษยธรรม ที่หมอจะเลือกรักษาคนจากเชื้อชาติผลักให้สุดท้ายทางโรงพยาบาลต้องออกมาชี้แจงว่าเป็นเพียงการสื่อสารที่ผิดพลาด จากนั้นก็อธิบายเพิ่มเติมไว้ว่าทางโรงพยาบาลยังคงรับรักษาคนกัมพูชา และพร้อมให้บริการตามหลักมนุษยธรรม โดยเฉพาะในกรณีฉุกเฉิน ย้ำชัดว่าทางโรงพยาบาลปฏิบัติหน้าที่โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของทั้งผู้ป่วยชาวไทย ผู้ป่วยชาวต่างชาติ รวมถึงญาติผู้ป่วย และบุคลากรของโรงพยาบาลเป็นสำคัญ แต่ก็ยังมีกลุ่มคนที่เห็นต่างเชียร์ให้ใช้นโยบายไม่รับรักษาคนเขมรแบบถาวรไปเลยก็มี เพราะพฤติกรรมการรบที่ผิดหลักมนุษยธรรม คือเน้นโจมตีเป้าหมายพลเรือนไทยเป็นหลักจนผลักให้มีผู้บริสุทธิ์บาดเจ็บและเสียชีวิตอย่างน่าสลดใจ และหนึ่งในเสียงสะท้อนที่ผู้คนแชร์กันมากที่สุดคลิปหนึ่งจนกลายเป็นไวรัลพูดถึงกันในวงกว้าง ก็คือคลิประบายความในใจจากคุณหมอด่านหน้าอย่างแพทย์หญิงสายสุดา ขวัญเพชรแพทย์ชำนาญการโรงพยาบาลโนนคูณจังหวัดศรีสะเกษในตอนนั้นเธอโพสต์ผ่าน TikTok ด้วยอารมณ์สั่นไหวขอร้องให้พี่น้องชาวไทยเลิกเรียกร้องเพื่อชาวกัมพูชาโดยมีใจความสำคัญบอกเอาไว้ว่า
หยุดเรียกร้องเพื่อเขมร เพราะเขมรมันทำร้ายประชาชนไทย หยุดที่จะดูแล คนเขมร เพราะมันไม่เคยเห็นหัวคนไทย จะอีกนานแค่ไหนที่ไทยต้องเป็นเหยื่อที่มันระบายอารมณ์
มาถึงนาทีนี้ที่สถานการณ์การปะทะเริ่มคลี่คลายทางทีมข่าวจึงได้ติดต่อขอสัมภาษณ์คุณหมอเจ้าของคลิปไวรัลนี้อีกครั้งเพื่ออัปเดตสถานการณ์ผ่านมุมมองของบุคลากรในพื้นที่เลยได้ทราบว่าที่เธอโพสต์คลิปไปวันนั้นยอมรับว่าส่วนหนึ่งเป็นเพราะต้องการระบายอารมณ์อยากสื่อสารให้คนอื่นๆได้รับรู้ถึงสถานการณ์จริงจากคนหน้างานเพราะเธอเองก็คือคนอำเภอกันทรลักษ์และในวันที่ทหารกัมพูชายิงจรวด BM-21 มาตกฝั่งไทยทั้งลูกสาวทั้งสามีและคุณพ่อคุณแม่ของเธอเองก็อยู่ในพื้นที่ตรงนั้น
วันที่เขายิงเนี่ยพ่อกับแม่ยังต้องหลบอยู่ในหลุมหลบภัยเลย ลูกสาวก็ยังไปโรงเรียนสามีก็อยู่ที่โรงพยาบาลกันทรลักษ์คือทุกคนก็อยู่ในอันตรายหมดทุกคน และสิ่งที่กระทบจิตใจมากที่สุดก็คือเหตุที่ BM-21 มันลงที่เซเว่นบ้านผือและทำให้มีผู้เสียชีวิต แล้วหนึ่งในนั้นคือเป็นคุณแม่ ที่แบบนอนกอดลูก
ในวันนั้นมีการอพยพผู้ป่วยจำนวนมากมาจากโรงพยาบาลในเขตอำเภอกันทรลักษ์ไปยังโรงพยาบาลใกล้เคียงที่ปลอดภัยจากระยะการยิงและหนึ่งในนั้นก็คือโรงพยาบาลโนนคูณที่เธอทำงานอยู่แน่นอนว่าภาพความโกลาหลของผู้ป่วยจำนวนมากที่อพยพกันมายังคงติดตาบางรายต้องรักษาเร่งด่วนกันตรงหน้าทางเดินหน้าลิฟต์บางคนจากที่ควรได้เข้าห้องผ่าตัดปลอดเชื้อกลับต้องมารักษากันตรงนั้นซึ่งทั้งหมดนี้คือผลจากการที่กัมพูชายิงใส่โรงพยาบาลของไทยเรา
มันก็เลยทำให้เห็นถึงว่าเขมรเขาไม่ได้รบแบบมีมนุษยธรรมเขาไม่ได้เน้นเป้าหมายแค่ทางทหารคือเขาใช้ประชาชนเป็นเป้าหมายก็เลยทำให้รู้สึกว่าการที่เราจะมีมนุษยธรรมในการรักษาใครสักคนเนี่ยคือมันก็ต้องมองสิ่งที่เขาทำกับเราด้วยคือเขามาทำร้ายประชาชนไทย
หลังคลิปของหมอโหน่งถูกแชร์จนเป็นไวรัลก็มีทั้งคนที่เข้ามาให้กำลังใจกับคนที่เข้ามาห้ามปรามบอกให้คุณหมอใจเย็นๆให้ยึดหลักมนุษยธรรมเอาไว้ซึ่งหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้เธอเกิดความรู้สึกทำใจลำบากที่จะรักษาทหารฝั่งตรงข้ามเพราะกลัวถูกเอาไปปั้น fake news คือถ้ารักษาแล้วเกิดเสียชีวิตขึ้นมาบุคลากรแพทย์ฝั่งไทยอาจถูกฮุนเซนหยิบไปปั้นข่าวว่าทหารบ้านเขาตายเพราะฝีมือหมอไทยแต่ยังไงก็ตามหมอชายแดนยังโหน่งยืนยันว่าแม้จะเกิดสงครามระหว่างไทยกับกัมพูชาแต่โดยจรรยาบรรณในวิชาชีพที่ถูกสอนมายังคงยืนยันแนวความคิดที่ว่าเรารักษาทุกคนดูได้จากที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลซึ่งตั้งอยู่ติดชายแดนจะมีป้ายภาษาเขมรเขียนกำกับเอาไว้ในหลายๆที่ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วเพราะประเทศไทยเรายินดีต้อนรับคนทุกเชื้อชาติ
คือคนเรามันก็มองต่างได้อยู่แล้วแต่ว่าในสิ่งที่ยึดมั่นณตอนนี้คือเขมรจะมารักษาถ้าเขาเป็นชาวบ้านที่ไม่ได้รู้อีโหน่อีเหน่หมอก็ยินดีให้การรักษาแต่ถ้าเป็นทหารเขายิงบ้านเมืองของเราคือหมอก็ทำใจลำบากที่จะรักษาถ้าเรารักษาเขาต่อให้รักษาดีแล้วเขาตายเพราะว่าเขาได้รับบาดเจ็บรุนแรงเนี้ยมันก็กลายเป็นแบบว่าเขาก็ไปเล่นข่าวว่าเรารักษาไม่ดีทารุณกรรมคนของเขาคือมันก็เป็นดาบสองคมนะคะวิชาชีพเรารักษาหมดทุกคนไม่แยกเชื้อชาติอันนี้มันเป็นหลักสากลของวิชาชีพเราอยู่แล้วการเลือกรักษาผู้ป่วยเราจะดูตามความเร่งด่วนคนที่ถ้าเราไม่รักษาแล้วตายคนกลุ่มนี้ต้องได้รับการรักษาก่อนก็จะเขาเรียกว่ากลุ่มผู้ป่วยสีแดงส่วนอาการเล็กน้อยรองลงมาถ้ายังพอรอได้ก็จะเป็นลำดับถัดไปมันก็มีที่คนเขมรเขามาคลอดหรือได้รับการเจ็บป่วยแล้วเขาก็มารับการรักษาตรงนั้นแต่เขาก็ไม่ได้มีเงินจ่ายอะไรแต่คือด้วยมันหลักมนุษยธรรมที่เขาก็ทำให้ดูแลให้ตามมาตรฐานตามหลักวิชาชีพที่เราเรียนมา
บางโรงพยาบาลถึงขนาดมีล่ามเพื่อช่วยบริการแปลภาษาให้อย่างในโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์โรงพยาบาลที่ใหญ่ที่สุดในอีสานใต้นอกเหนือไปจากนั้นคนเขมรที่มารักษาในไทยที่เป็นคนรวย ส่วนใหญ่จะชอบจ้างไกด์เพื่อพาเข้าไปรักษาด้วยสำหรับสถานการณ์ตอนนี้ในโรงพยาบาลตามแนวชายแดนทั้งหมดไม่ได้มีมาตรการห้ามรักษาคนเขมรแต่ตอนนี้จำนวนผู้ป่วยกัมพูชามีน้อยลงมากหลังจากเกิดการปะทะกันเหตุเพราะด่านชายแดนถูกปิดทำให้คนเขมรไม่สามารถเดินทางเข้ามายังโรงพยาบาลใหญ่ในไทยได้แต่ก็มีจำนวนหนึ่งที่อพยพภัยสงครามเข้ามาและขอรักษาตัวตามโรงพยาบาลตามแนวชายแดนนี่แหละ
แล้วก็ในส่วนโรงพยาบาลอื่นๆที่แบบติดชายแดนเขาก็มีคนไข้ในกลุ่มกัมพูชาที่เข้ามาแต่ส่วนมากคือเป็นชาวบ้านที่ไม่ค่อยมีเงินแล้วเขาก็หนีตายมาทางช่องทางธรรมชาติเหมือนนี้ตายมาพึ่งเราประมาณนั้นค่ะถ้าจะมองว่าอนาคตเราจะรับรักษาคนเขมรไหมคือถ้าเป็นหมออยู่ณตรงนั้นหมอก็ยินดีรักษาเขาเพราะว่าเขาคือผู้บริสุทธิ์แต่คือถ้าเป็นแบบณตอนนี้คือเป็นกลุ่มทหารที่เขายิงบ้านเรือนเราถ้าจะให้หมอทำใจรักษาเขาเนี่ยมันก็จะเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่หมอทำใจรักษาเขาไม่ได้